ไหนกูอยากลองอ่ะขอลองเลยขอลองเลยขอลองเลย
อุ้ย เหมือนกันเป๊ะเหมือนกันเป๊ะเลย
ที่ชุบผมหมดครับ
ชุบเลย
พี่ช่วยพี่ช่วยพี่ช่วย
พี่
กูโดนอะไรตายอ่ะ
ขอลอง
กูโดนเหี้ยอะไรตายอ่ะ อีกรอบนี้อีกรอบนี้อีกรอบนี้ไม่ได้ตั้งตัวตะกี้อะ ต้องได้คันซิกกับมันไว้
เหมือนกันอย่างกับเดจาวู
โคตรคมเลยสัตว์
ที่พวกเคียนี้มันฝึกกันไปถึงไหนแล้ววะไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ย
อีกรอบนี้อีกรอบนี้สามบินสามบินสามบิน จะไม่เหมือนครั้งเดิมอันนี้จะไม่เหมือนครั้งเดิมแค่นั้นแหละ
พี่ก๊อตไปไหนอะพี่พี่ก๊อตอะพี่สกอตไปไหนอะพี่
ไอ้เว็บมันจะหมุนเข้ามา อะไรอ่ะไอ้เหี้ย
ไอเวสไอ้เหี้ยมึง
เจสมึงหัวเราะดังไปเจส
ไม่เป็นไรลุงแบบถือว่ายืนได้นานกว่าแจ็ค ว่าดีกว่าเลยครับดีกว่า
ลุงผมแก้แค้นให้คืนให้ปะล่ะ
ลองว่างานถือไม้ละ
ผมแก้แค้นให้ผมแก้แค้นให้ มาไอเวสมา
เหี้ยอะไรวะ
นี่แหละคนที่จะปิดชีวิตไอเวสได้อะ
ไม้16 คิวอะคนเนี้ยไม้16 คิวอะแบบต่อแถวใน training อะ16 คิวรวดอะ โอเค
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะพี่เปา ไอ้เรื่องโอเวอร์ถึงไหนแล้วน้อง
จะหมดแล้วลุงสองตาตาเดียวสองตาใช่
กูยังไม่ได้ปลดเลย ได้คุยกับพี่เปายัง
ไปผมว่า อีกใจนึงใจนึงก็ เกรงใจเขาดิ
อ่าฮะ
ใช่เหมือนเดิม
แบบชนะนะ50 ตา
รีเบิร์ทีวีทูเอง
มาอยู่บ้านกูไหมล่ะ แต่มี mission ให้มึงทำนะ เอาปะ
ทำอะไรลุง
มึงถามว่าข้างบ้านขายหรือเปล่ามึงถามไปกูอะ ถ้าเขาบอกว่าขาย
บ้านที่ในโอ้โห
ถ้าข้างบ้านขายมึงไปอยู่หลังนั้นก่อนเลยก็ได้ ต่อเติมแล้วด้วย